สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำนักร้องที่มากความสามารถ เขาถ้าบอกว่าชื่อนักร้องคนไหนร้องได้ทุกเพลง และมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ด้วย
จริงป่ะ
จริง
ไหนลองตุ๊ดใครตดวะ
อุ้ยใครตดอะ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ เป็นลิเก
มาฟังผมร้องกันสักนิด
สักหน่อยอะไรอันขอเพลงเขาหน่อย
ไอ้นี่ประเพณีไทย
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน เล่นแอบซ่อนลูกสวงพวงมาลัยตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจผีวิ่งไล่น้องก็หลบเพราะเห็นผี
เนะมาพบหน้า
กระท่อม20,000
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้วรักบอยบินดูสิ้นแววรักลาจากแล้วไม่มา
ขึ้นสูงด้วย
ใส่แต่ตรงนี้ไปไหนต่อพี่อะ มีไปไหนต่อไหม
เห็นว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหม ที่อยุธยาเลยนะที่บอก
แม่สาวฝักไข่อายุ
อ๋อ
ทยา
แต่ก่อนไปขอ
ติดลากเสียงแล้วเกินคนนี้
แต่ก่อนไปขออย่างได้ไหม
คือว่า
แวะแปรงฟันด้วย อะไรฮะ แดนเซอร์เมียคนนี้
อะไร